เราไปดู 12 รุ่นกรอบแว่นสำหรับผู้ชายกันครับ และแบงค์มีอัปเดตด้วยนะว่าทรงแบบไหนกรอบแบบไหนที่เหมาะกับรูปหน้าผู้ชายแบบเรานะครับ หรือว่าเป็นผู้ชายรูปหน้าเล็ก รูปหน้ากว้าง หรือรูปหน้าอวบอิ่มแบบแบงค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับสำหรับกรอบแว่นอันแรกนะครับหรือว่ารุ่นแรกคือเป็นของ Oakley ครับที่แบงค์แนะนำตัวนี้คือเขาใส่ได้กับทุกชุด แล้วก็ใส่เป็นทรง basic ครับก็คือเป็นกรอบเต็มแบบนี้เลยนี่ครับข้างๆเขียนว่า Oakley นะครับเดี๋ยวแบงค์ขึ้นให้ดูนะครับว่าเป็นแบบนี้นี่คือทรง basic ครับที่ไม่มีแป้นจมูกครับนี่เลยเราไปดูทรงที่2ครับทรงที่2คือเป็นทรงลาวทรงลาวหมายถึงเป็นทรงกรอบ แบบนี้ครับนี่เลย ทรงเราคือเป็นทรงหยดน้ำนั่นเองครับหยดน้ำตัวนี้ทำให้เราดูหน้าสว่างขึ้นครับดูไม่เข้มเกินไปแล้วก็ตัวนี้น้ำหนักเบามากๆครับผู้ชายเราใส่ได้นะแบงค์บอกเลยว่าตอนนี้ผู้ชายหลายๆคนทักเข้ามาถามแบงค์ว่าใส่กรอบบางได้ไหมหรือว่าเราต้องใส่กรอบเข้มตลอดเวลาแบงค์บอกเลยว่ากรอบบางเนี่ยแหละทำให้เรารู้สึกหน้าสว่างขึ้น bright ขึ้นแล้วก็ดูรู้สึกว่า smart ขึ้นนั่นเองครับนี่คือกรอบบางครับ นี่ตัวนี้นี่คือตัวที่2ครับ ต่อไปครับ Aviator ครับทรงนี้แบงก์ก็แนะนำเหมือนกันเพราะอะไรเดี๋ยวนี้ผู้ชายใส่ Aviator กันเยอะคือทรงนักบินนั่นเองครับนี่คือทรงที่3ครับทรง Aviator แบบนี้เลยที่แบงค์แนะนำมานะแบงค์คัดมาแล้วนะครับว่าแบงค์คัดจากลูกค้าหน้าร้านด้วยคัดจากการที่แบงค์ทำ research ด้วยหรือว่าเก็บ Data ต่างๆนะครับแบงค์บอกเลยว่าทรงพวกนี้ใส่เข้ากับรูปหน้าผู้ชายแน่นอนครับกว้างหน่อย Aviator หน่อยมีความแฟชั่นขึ้นนี่คือทรงที่3ครับสำหรับผู้ชายใส่สบายมากเลยครับทรงที่4ครับก็จะบอกว่ามีหลายๆคนบอกว่าอยากได้แบบทรง basic basic แต่แข็งแรงหน่อยแบงค์บอกเลยว่า Emporio Armani ครับก็คือจะเป็นรูปนกอินทรีข้างๆเนี่ยครับหรือว่าเขียนว่า Emporio Armani เนาะตัวนี้ครับบอกเลยว่าข้างๆเป็นไทเทเนียมแล้วก็ตัวกรอบครับไม่กว้างเกินไปไม่ใหญ่เกินไปครับที่สำคัญมีที่รองแป้นจมูกสำหรับคนที่ตัดสายตาสั้นสายตาเอียงและที่สำคัญ progressive ครับเขาสามารถดัดจมูกขึ้นลงได้ทำให้เราสามารถมีมุมมองที่แตกต่างและหลากหลายได้เหมือนกันครับสำหรับคนที่ตัด progressive นะครับนี่คือตัวที่4ครับ ทรงที่5ครับทรง Clubmaster ที่เป็นสีเทาครับบอกเลยว่าสีเทาสีขาวตอนนี้ผู้ชายใส่ได้แล้วข้างล่างจะเป็นเหมือนกับกรอบเปลือยครับหรือว่ามีเส้นตรงอลูมิเนียมนิดนึงครับตัวนี้เมื่อก่อน Clubmaster ของผู้ชายจะมีลักษณะที่เป็นแบบหนาๆเท่านั้น Clubmaster ตอนนี้นะครับบางก็ได้แล้วก็มีแฟชั่นขึ้นได้ด้วยครับทำให้แบงค์ใส่ตัวนี้รู้สึกหน้าสว่างแล้วก็มี character ครับต่อไปครับทรงที่6อยากจะบอกว่าทรงที่6นี้แบงค์ใส่ปัจจุบันนะครับก็คือเป็นทรงไร้กรอบนั่นเองครับไร้กรอบข้อดีของมันคือแบงค์บอกเลยว่าแบงค์เป็นคนหน้ากว้างมันสามารถดีไซน์ความกว้างได้ แล้วก็สิ่งสำคัญคือแบงค์สามารถดีไซน์กรอบแล้วก็ทรงได้เหมือนกันครับอย่างเช่นแบงค์อยากได้สูงเท่าไหร่อยากได้กว้างเท่าไหร่เราสามารถดีไซน์เองได้ครับข้อระวังอีกนิดนึงครับถ้าคนที่สายตาเยอะๆแบงค์แนะนำให้ย่อบางที่สุดแล้วก็เป็นเลนส์เหนียวนะครับหรือเลนส์ AirWear นั่นเองต่อไปครับตัวที่7ตัวที่7จะเป็น Clubmaster รุ่นเดิมครับ ใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยครับ ตัวนี้เลย ถ้า character นี้อาจจะเป็นพวกสายแบบ chill หน่อยนะเน็กอะไรอย่างเงี้ยครับ บอกเลยว่าใส่ตัวพวกนี้จะค่อนข้าง vintage luxury แล้วก็รู้สึกเข้ากับบุคลิกภาพนะครับ ต่อไปตัวที่ 8 จะเป็นทรงไร้กรอบ oversize ครับแบบนี้เลยผู้ชายก็ใส่ไร้กรอบ oversize ได้นะครับที่ไม่ใช่เหลี่ยมแต่เป็นทรงหยดน้ำแบบนี้ผู้ชายก็ใส่ได้เหมือนกันครับบอกเลยว่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากแบบไม่ได้จริงจังมากตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับทำเลนให้เป็นกลมหยดน้ำหน่อยแล้วก็ใส่กับทุกๆวันที่ไม่ได้แบบไปทำงานใส่อยู่บ้านก็ได้ครับตัวต่อไปนะครับอาจจะเป็นแฟชั่นไปขึ้นไปอีกนิดนึงคือตัวนี้ครับเป็นทรง aviator แบบเต็มขอบครับหรือว่ากว้างขึ้นนิดนึงหรือว่า oversize นั่นเองครับ aviator แบบ oversize และที่แม่งสำคัญคือมีสีดำและสีขาว ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัว oversize ที่เป็นบางคนบอกว่าผู้ชายใส่ได้เหรอผู้ชายใส่ได้แน่นอนครับแบบนี้เป็นทรง oversize สี่เหลี่ยมครับเมื่อก่อนจะมีแต่ผู้หญิงใส่แต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายใส่กันเยอะมากๆครับด้วยการดึง character ออกมาทำให้รู้สึกว่าดูเป็นผู้ชายที่แบบมีเป็นแฟชั่นขึ้นนิดนึงหรือว่ารู้สึกว่ามี oversize แบบนี้ทำให้รู้สึกมองได้สบายตานะครับตัวต่อไปครับเรียกว่าทรงหยดน้ำ นี่ครับสำหรับผู้ชายเป็นทรงหยดน้ำทรงคัพเค้กครับผู้ชายก็ใส่ได้เหมือนกันแบงค์บอกเลยว่ายิ่งใส่ตัวนี้บอกเลยว่ายิ่งบุคลิกภาพดีขึ้นสว่างขึ้นแล้วก็ได้อีกลุคหนึ่งด้วยครับเราไปดูตัวถัดไปครับเป็นซูไอซิบลินตัวสุดท้ายครับคือเป็นตัวนี้คือจะแนะนำในส่วนของผู้ชายที่อยากได้ความน่าเชื่อถือเข้าบุคลิกภาพแล้วก็ใส่ได้ทุกโอกาสนะครับโอเคครับนี่คือ12รุ่นสำหรับกรอบแว่นผู้ชายนะครับถ้าใครสงสัยหรืออยากสอบถามก็เข้าสอบถามได้ที่หน้าเพจ Manudvans นะครับแล้วก็สอบถามในคอมเมนต์ YouTube นี้ก็ได้นะครับแบงค์ยินดีตอบครับ สวัสดีครับ